นาโอยะ อิโนอุเอะ วาซิล โลมาเชนโก เป็นไปได้หรือไม่ โดยประเด็นนี้ได้หยิบยกมาพูดคุยกันในรายการ Deep Water ทางโปรบ็อก TV โดยมีทางคริส อัลเจรี ซึ่งเป็นอดีตนักมวย และนักวิเคราะห์ทางโภชนาการ ได้แสดงความคิดเห็นว่า ผมไม่เชื่อว่าทางนาโอยะ อิโนอุเอะเขาจะสามารถเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาได้ถึง สิบเจ็ด ปอนด์ใน สาม พิกัดรุ่น เพื่อชกกับวาซิล โลมาเชนโก ที่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ในรุ่นไลท์เวทได้ และที่สำคัญวาซิล โลมาเชนโก เขามีอายุถึง สามสิบหก ปีแล้ว และในไฟต์วันอาทิตย์ที่เมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย ซึ่งจะเป็นการชิงแชมป์ ไอ บี เอฟ ในรุ่นไลท์เวทที่ว่าง เขาต้องผ่านทางจอร์จ คัมโบโซส จูเนียร์ให้ได้เสียก่อน ซึ่งทางคริส อัลเจรีได้มองว่าเรื่องแบบนี้มันทำได้ไม่เร็วนักนั่นเอง